ามคือยังไงอ่ะของของไวโวนะ
อ่ะเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเปิดคลิปก่อนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับ Acapital อีกแล้วตอนนี้อยู่กับ Roblox Anime Adventure ใน Legend สาม นะครับพาไปลง The Final Attack ใน Black Clover Elf Invasion นะครับเขาบอกว่าด่านนี้นะครับคนที่ได้
แมป
damage เยอะสุดนะครับจะ drop คูณสามจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปดูนะเออค่อนข้าง
ไม่เชื่อโม้
ไม่เชื่อโม้นะครับเดี๋ยวลองไปดูนะฮะว่าทำได้หรือเปล่า
มันไม่เป็นจริงหรอกมันขี้โม้
นี่ โอ้โหดูด่านมันมืดมากนะครับเจ้าตัวด่านนี้ค่อนข้างมืดนะฮะก็ออกมาเหมือนเดิมเลยนะครับอืม
มืด โอ้โห มืดจัง
มืดจัดเลยนะ
ไม่ชอบเลยมืดๆเนี่ยกลัวหรือเปล่าไม่กลัวหรอกโอ้เฮ้ยทำไมเลือดมันน้อยกว่าแปลกๆวะ
อ่ะ ตัวตัวลงมาที่สามพัน สามพันห้านะเออลงกันสี่
น้อยนะ
น้อยนะน้อยแต่ต้องดูไปเรื่อยๆก่อนนะ
ไอ้ด่านก่อนหน้านี้เกือบหมื่นนี่
ดูด้วยนะทุกคนนะว่ามันมีธงมีธาตุมีอะไรหรือเปล่านะฮะ
ยังไม่มีอ่ะ
ไม่น่าจะมีผมคิดว่าไม่น่าจะมี
ยังไม่มี
คิดอะนะอย่าไปซีเรียส
ก็ลองดูก่อนนะไม่แน่ใจนะครับอ่ะตัว
นี่ไง
นี่ไง
โล
อ่า
เนี่ย damage เวท
การกายภาพร้อยห้าสิบเพิ่มเวทสามสิบก็คือตัวเวท
มันดูยังไงอ่ะมันต้องดูยังไงนะดูยังไงละ
แล้วกูโอ้ท้อเลย พี่กดเปิดเลือดดูอ่ะ
เพิ่มเลือด
นี่ไง
เปิด
การกายภาพร้อยห้าสิบคือยังไงนะตัวนี้
ก็คือรับ damage กายภาพน้อยลงแล้วก็รับ damage เวทมากขึ้นแล้วก็มีตัวรับ damage กายภาพมากขึ้นด้วยโอ้โห
โอ้ปนกันเลย
อ๋อแสดงว่า
ปน
อ๋อเข้าใจละก็คือด่านเนี้ยมีทั้งตัวกัน
มัน
damage กายภาพตัวเอ่อเรียกไงเดี๋ยว
ตัวมีเอาง่ายๆมีทั้งสองอย่างควรจัดทีมเป็นไฮบริดอ่ะใช่ไหมมีทั้งสองคุณมีทั้งสอง
ใช่ใช่
แล้วก็ช่วยกัน
ใช่เพราะว่าเนี่ยมันโอ้โหมันบางตัวก็กันเวทบางตัวก็กายภาพงั้นผมใช้ตัวกายภาพแล้วกันฝากทุกคนใช้ยูโน่ด้วย
ใช่ใช่
ก็มันต้องแบ่งหน้าที่กันก็ได้นะแบบคนหนึงเอากายภาพล้วนอีกคนหนึงเอาเวทล้วนอะไรเงี้ย
แต่แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยอาจจะ solo solo ยากนิดหน่อย
โซโล่ยากแล้วนะแต่ก็ต้องจัดทีมได้นะมันก็จัดได้ไม่ยากนะต้องลองรอดูนะคนเดียวจะต้องเล่นหลังๆเลยแหละนะมามามาแบบนี้นะเออนะครับหลังข้างหลังช่วยดูกันด้วยนะพี่พยายามตัดให้ได้มากที่สุดนะครับจากด้านหน้าเนาะ
อุ้ยลืมเอาบูมามาแย่จังกะว่าจะฟาร์มกัน
จริงๆตัวแพงมากนะอัพบูมานี่มันคงไม่ทันนะ
อืม
อ่าออสตีล drop มาด้านขวานะครับนะอ่าโอเค
ก็ยัง drop ยัง drop เหล็กให้เหมือนเดิม
ตอบของ basic
นะครับ drop เหล็กพวกนี้นะก็ลงด่านนี้ก็ได้ทำตัวใหม่หรือเปล่าก็ไปดูนะคิดว่าน่าจะตัวใหม่ชิวๆหรือเปล่า
ตัวใหม่อะไรพี่มันเขียนอยู่ไอของตอนนับอะ
เออเฮ้ย
หาได้จากเลเจนด์
โทษทีโทษทีนะเออกูลืมไปเปิดเอฟเฟกต์กดเองด้วยแล้วก็งงเอง <laughs> หยุดเวลาไปก่อนนะ
อะไรอ่ะ
กลาง
หยุดได้
ยังไม่กดหยุดเวลา
อาณาเขต
หยุดได้ก็หยุดไปก่อนนะช่วงแรกๆยังไม่ได้มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้นนะฮะอ่า
เออที่จริงเซลล์มันก็ damage กายภาพแรงนะนี่หว่าจะวางนานามิทำไมวะเบลอ
อ่า
ไม่ก็ช่วยๆกันก็ได้
ช่วยๆกันนะ
อ๋อช่วยช่วยอะโอเคโอเค อยากได้เวนดี้ไชนี่จังเลยอะครับพี่ชุดมันสวย
เนี่ยขึ้นข้างบนเลยเนี่ยไอ้ที่ขึ้นข้างบนนี่คืออะไรอ่ะสองร้อยนี่คืออะไรกัน damage สองร้อยใช่ไหม
อ๋อสองร้อยอากัน damage กายภาพแต่สองร้อยเนี่ยไม่ใช่ว่ามันลดไปสองร้อย damage นะแต่มันลดไปเยอะกว่านั้นอะแต่จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่มันอ่าตัวเกมเคย
มันเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า เออมันก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะคิดคำนวณยังไง
ประมาณ มันมีอยู่มั้งต้องเปิดไอ้ดิสของตัวเกมอะผมจำได้เขาเคยบอกอยู่
อืม
อืม นี่ใครทำโคเวอร์ห้าแฉกแล้วนี่โคตรแรงเลยนะดัน
แต่ด่านนี้รู้สึกว่า ด่านนี้เลือดอะง่ายอยู่นะเลือดมอนมันดูไม่ได้เยอะเท่าไอ้ด่านหนึ่งด่านสอง
เลเจนด์หนึ่งกับสองอ่ะแม่งเก้าพันขึ้นเลยตัวแรก
ใช่ แรงมากแรงมาก คือเราต้องมีตัวกันหน่อยอ่ะไม่นั้นลงกันยากนะครับบอกก่อน มีตุ้มระเบิดด้วย
มีคนวางซากุระให้คุณเฮนขอบคุณมากครับ พอยูโนะเลย ตรงเนี้ย เวทตึง
เดี๋ยวเอาตัวสโลว์ไว้สักนิดนึง
มันมีกี่ wave ในยี่สิบเท่าเดิมบู
น่าจะยี่สิบเท่าเดิมนะส่วนตัว
ๆน่าจะเท่าเดิม ต้องใช้คำว่าน่าจะ
มีตัวนี้กันเวทแต่รับกายภาพแรงอยู่
ดูดีๆนะสอนน้องๆดูหน่อยคุณเจ็ตแพ็กมันดูยังไงนะ
อ่าแป๊บนึงนั้นในคอมผมไม่ชัวร์แต่มันจะมีไอ้ตรงที่มันเป็นรูปหัวใจอ่ะด้านบนบนขวาอะ
ขวาขวาบนอ่ะ
กดตรงนั้นอะมันจะเห็นเลือดมอนทั้งหมดอ่ะ
มือถือกับคอมก็มีเหมือนกันนะให้หัวใจนี่
เออใช่ใช่เออนั่นแหละ ถ้ากดปุ๊บมันจะขึ้นได้บนหัวมันว่าอะไรอะยังไง
อืมปิด เอฟ เอ็กซ์ ก่อน
<laughs> ค้างถ้าเปิด เอฟ เอ็กซ์ ค้าง
ปิด เอฟ เอ็กซ์ ก่อนมันดูบนหัวได้ใช่ไหมถ้าปิดเนี่ยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่นะเห็นไหมไอ้สิบไอ้สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คืออะไรอ่ะ
ฮะสามสิบห้า
damage
เนี่ย
เปอร์เซ็นต์ไหน
กายภาพตีแรงขึ้น
ก็
อ๋ออ่าขวานจะเป็น damage กายภาพก็คือ damage กายภาพตีแรงขึ้นสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วอ๋อที่เป็นโล่ใช่ไหมอันนี้ด้านซ้ายโล่ด้านซ้ายนี่คือกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
แล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้แบบสมมติตัวผมเนี่ยอ่ามันมันลดไปใช่ไหมจะมีอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ใน
อ๋อ
relic ก็คือเพนก็คือค่าเจาะเกราะของไอ้แบบเนี้ย
อืม แสดงว่าอันนี้ก็คือกันกายภาพไอตัวที่วิ่งมาเนี่ยกันกายภาพสองร้อยแล้วก็รับ damage เวทยี่สิบห้าใช่ปะ
รับ damage เวทเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนสองร้อยอันเนี้ยผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวเกมมันคิดยังไง
อืม ตอนนี้ตัวธรรมดาก็มีนะอย่าไปซีเรียสกับมันนะฮะตัวธรรมดาก็มีเนาะ
รู้สึกว่าด่านมันง่ายไปอ่ะ
อ้าว
ง่ายมากเลยอะแต่ Legend หนึ่งสองอันนี้ตอนแรกมายากอยู่
ยากเนาะ
ไม่รู้ว่าเขาจะ nerf ให้ไหมนะไฮ Legend หนึ่งกับสองแต่คิดว่าไม่น่าหรอก
อืม
มันจริงมันก็ไม่ยากขนาดนั้นหรอกพี่แต่แบบตอนค่ะความรู้สึกแรกที่ลงไงมันดูยากกว่าอันนี้ไง
อืม
ใช่ใช่ใช่ <clears throat> วันนี้ลงทั้งวันยาว
ใช่ เราลองดูนะฮะ ลองดูว่าจะ เก็บได้ขนาดไหนว่าตัวมันค่อนข้างเก่งนะเออตัวมันค่อนข้างเก่ง นะครับ ไม่รู้ว่าจูเลียสเนี่ยมันเก่งหรือเปล่านะอีโวมานะต้องไปดูฝรั่งเอาแล้วกันนะพี่จะพยายามทำตามหลังให้เดี๋ยวจะสอนหาของแล้วกันนะนี่ก็คือ นี่คลิปนี้มันก็คือรีวิว Legend Stage สามนะครับแล้วก็ เราก็ยังได้รู้ด้วยว่าวิธีการดูดูยังไงนะใช่ดูยังไงนะว่าเอ้ยไอตัวเนี้ยเห็นไหมมีโล่อ่ะอันนี้อันนี้คือโล่ไม่เห็นสังเกตขอบนอกอันนี้จะมีโล่กับเปล่าๆใช่ไหมมีโล่คือกันกายภาพสองร้อยรับ damage เวทยี่สิบห้าเห็นป่ะอ่าดูกันตามตามตามนี่เลยนะครับ นะเห็นกันชัดๆนะเออ นะครับ ไม่มีตัวมามากเท่าไหร่นะเออธรรมดาเลยนะไม่ได้ขนาดนั้นครับ ใครๆกดอะไรวะเสียงดังลั่นเลย ว้าบว้าบสโล
แต่ส่วนใหญ่ด่านนี้รู้สึกเหมือนตัวตัว damage เวทจะมีมากกว่าตัวเพิ่ม damage กายภาพ เอ่อ
อ๋อ
ใช่ตัวกันกายภาพมีมากกว่าตัวกันเวทอีก ออกมาเยอะมากเลย
แสดงว่าเล่นเวทดีกว่าอยู่หน่อยนึงถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม อืม โอเคครับก่อนหน้านี้เราพึ่ง damage ตัวเดียวเนาะทีนี้เราจะวางตัว damage เพิ่ม
อันนี้ก็เพิ่มเยอะไปนะ
<laughs>
มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
มาจากไหนเยอะแยะใช่ไหมครับ คาตาคุริ อืม
ก็ยังเป็นตัวที่ดีอยู่ในฐานะตัวซับ
ใช่ ใช่ สิบห้าเวฟเข้าไปแล้วนะ อัพอัพอัพ
ๆมันมียี่สิบเวฟอะ
มียี่สิบเวฟนะ ลงง่ายเลยนะคือไม่ออกมาเลยนี่เราแคมป์หน้าเลยเนี่ย <laughs> เราแคมป์ข้างหน้าได้เลยนะ
เกมจะหลุด เ
ไม่ใช่จบไม่ใช่จบแล้วแล้วก็เขาเรียกว่าไงเกมหลุดนะ
เบอร์
แต่ด่านนี้ยังไม่เห็นตัวบินเท่าไหร่ฮะตัวบินเหมือนจะน้อยมั้งเนี่ย
<laughs> เออ
เห็นแล้วอะเห็นนิดเดียวอะเอาง่ายๆถ้าออกมาก็ออกนิดเดียว อัพก่อนให้เต็มก่อน
คือพวกตัวตีแอร์มันไม่ได้มีข้อเสียเลยนะบอกก่อนเพราะว่ามันก็ตีพื้นได้ถูกไหมเพราะงั้นใส่พวกตัวแอร์มันก็จะคุ้มนะ พวกเซลล์อย่างเงี้ยอ่าตีทั้งตัวแอร์ในกายภาพก็ได้ตีตัวแอร์พื้นก็ได้นะครับ แถม มันก็ ประหยัดสล็อตเอาง่ายๆอ่ะถ้าเกิดสมมุติเรามีสล็อตแค่หกเนี่ยถ้าเราเอาตัว damage พื้นที่มั่นใจว่ามันไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะหยิบตัวแอร์ดีกว่าทุกคนพี่พูดเลย
จริงเพราะตัวแอร์มันตีพื้นตีบิน
ใช่
ก่อนก็ดีนะ
ใช่กรก็ดีนะเป็นตัวไฮบริดที่ดีนะครับ
เออถึงจะกว่าจะอัพถึงขั้นตีบินได้แต่มันก็ตีโหแรง
ใช่
เป็น legend ที่อัพเป็น mythic ได้ work มาก
ตอนนี้หมดยุคเออร์วินไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ <laughs>
ของเวนดี้กับซากุระ เดี๋ยว
เป็นยุคเวนดี้ซากุระ
เพราะตัวเวทมันเยอะอะตัวกายภาพมันดูแบบไม่เยอะอะไรขนาดนั้น
เขารีบอัพแบบนี้แสดงว่ามันต้องมีอะไรอีกแน่ๆ
อาจจะมีมาเพิ่มก็ได้นะ
เออ
แต่ก็อัพเร็วจะถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละ อ่ามีบอสระหว่างทาง
ตัวอะไรเนี่ยบอสเหรอ บอสเหรอ
เป็นบอสระหว่างทางมั้งเนี่ยใช่เป็นบอสระหว่างทางเป็นบอสจาก Legend Stage สอง
ห้าดาวเฮ้ยอย่าบอกว่า
ไม่ไม่ใช่ว่าได้ด้วยนะเฮ้ยถ้าได้ถ้าได้ของ Legend Stage สองนี่ลงอันนี้ยาวเลยนะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้จะคุ้มมากเลยนะถ้ามันได้อะ
เรารอ ทุกคนมารอดูว่ามันจะได้หรือเปล่า
รอดูรอดูเพราะว่ามันจะขึ้นข้างๆนะเน้นดูไปที่ข้าง
มันจะประมาณนี้ประมาณตรงนี้ ปั๊บ ปั๊บ
ๆไม่ได้
เงียบไม่ได้ จบ
ไม่คุ้มนะ
<coughs> แต่ไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรนะผมคิดว่ามันก็โอเคอะ
ใช่
ยูโนะต่อ
ใครก็ได้ปลุกคุณเบสทีเดี๋ยวเขาจะตกรถ
อืม
มันกำลังนอนฝันหวานถึงไอ้มอสอยู่
จบกัน damage โอ้ไม่ค่อยเจอตัวบินจริงด้วยอ่ะทุกคนนะดูดูเนี่ยไม่ค่อยเจอเลยอ่ะ
โอ้ น่าตัวบินออกมาแล้วนะพี่
เอาตายเอาตาย
แต่
ตัวบินเกิดตายเกิดตาย
ตัวบินเลือดมันน้อยกว่าตัว เยอะเลยอะ
<laughs> เอามาตายตายตายเอามาก็ตาย
มันกันเวทด้วยนะน่ะไอตัวบินเมื่อกี้
<laughs> ตาย
ไม่ใช่มันบวก damage เวทเดี๋ยวเมื่อกี้ตัวบิน
อ่าบอสมาแล้วนะฮะเบสสุดท้ายแล้ว
บอสหกดาว
บอสหกดาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลไหลไหลตายตายง่ายกว่าบอสด่านสองไปไหม
ไหล
ไม่ใช่มีเปลี่ยนร่างหรืออะไรนะ
บอส
โอ้
บอสกันกายภาพโอเคตัวเวทนี่คือแบบ
ใช่ ตัวเวทนะตัวเวทน่าเล่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันเสกได้อ๋อมันเสกลูกน้องได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไหนแล้วลูกน้อง
กวนตีละ
มันเสกลูกน้องได้อ๋อ
อืมเรียบร้อยด้านขวา
ก็คือด่านนี้โตเวท
ด้านขวาขึ้นอะไรไหม
ค่อนข้างโอเคกว่า
ไม่ขึ้น มันเขียนว่า
อ่าพี่เอพี่เอได้เมนมาหนึ่งอ่ะคูณสามไหมให้
อ่านี่มันขึ้น you deal the high damage เมื่อกี้มันเพิ่มไปนะ อืม
อ่าพี่พี่เอได้ของสโมมากี่อันนะ
อืมผมได้มากระดาษหนึ่งชิ้นอ่ะ
ได้สองอัน Lost Chapter
ผมได้หนึ่ง
เอ้า ถ้าได้สองเข้ากันนี่หว่าแล้วเออเอา
อะไรที่มันเพิ่มวะ
กูได้หนึ่งกูได้หนึ่ง
โอ้นี่ไงได้สองอันเฮ้ย
ไม่ไม่
ได้มาห้า Magic Stone ด้วย
อ๋อ
เบอร์
ได้สองก่อนแล้วก็สองแล้วก็หนึ่ง มันจะคูณสามไง
อ
อืมโอเคก็ตามืนั้นเอ้ยก็แบบนี้จูเลียสทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วดิ
ม
ใช่ นะครับ ก็เรียกได้ว่าแล้วแต่คนนะครับว่าอยากจะหาอะไรนะครับ ถ้าคนอยากจะแนะนำนะสามเนี่ย ถ้าคนมีจูเลียสหรือว่าคนอยากฟาร์มของก็สามได้นะ เออที่พี่เอรู้สึกนะ เพราะว่า คือปกติเราจะได้ไอ้พวกไข่เนี่ย ไข่สีแดงกับไข่ตัวนี้ Enchant Magic กับตัว Curse Magic เนี่ย มันเอาไปทำ Relic เอ้ย มันเอาไปทำตัว patch แรกๆอ่ะได้ง่ายกว่า patch patch เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดศูนย์ เออ ได้ง่ายกว่า นะครับ
เฮ้ย
ส่วนตัวนะ
เดี๋ยว
อะไร
พี่
ฮะ
ผมเพิ่งสังเกตว่ามันขาย star fruit สีอื่นในบูมาแล้วเหรอ
ได้ขายแล้วขายแล้วแต่ไม่ค่อยคุ้มนะไม่แนะนำให้ซื้อเท่าไหร่ แพงไปอ่ะ
สองร้อย
โอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับรีวิว
ลงด่าน
Curse ด่านสามนะครับนะ ประมาณนี้ละกัน Legend สาม เออ ไม่ใช่ Curse ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Acapital ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ